สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอกับพี่โมนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะระดับชั้นอนุบาล1นะคะวันนี้นะคะพี่โมจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์บกนะคะเดี๋ยวเรามา ดูจุดประสงค์กันเลยนะคะค่ะจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะนักเรียนสามารถยกตัวอย่างบอกชื่อ ของสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกได้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะ Let's go
เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย โยกย้ายและสายตามจังหวะท่ากบทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง ทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง โดดและเด้งเด้งและโดดเด้งดอกดักด้วยท่าโปรดทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง
ท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง ทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง สายและโยกโยกและสายโยกยุกยิกให้ดูวุ่นวายทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง
โยกอีกรอบ เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย โยกย้ายและสายตามจังหวะ
ท่ามาทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง ทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง วิ่งกุบกับกุบกับกุบกับมาพวกเราให้เท้าขยับทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง
เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย กันแดนกระจาย
ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะเด็กๆสนุกมากเลยใช่ไหมคะคราวนี้พี่โมก็จะมาอธิบายนะคะในเรื่องของ วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของสัตว์บกนั่นเองนะคะ สัตว์บกนะคะก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินหรือบนบกนั่นเองจะมีความ เป็นอยู่นะคะที่แตกต่างกันไปพี่โมจะแบ่งสัตว์บกด้วยกันเป็น3ชนิดนะคะชนิดที่1นะคะก็คือสัตว์ปีกลักษณะของสัตว์ปีกจะสังเกตได้ว่ามีเท้า2เท้านะคะแล้วก็มีปีกโดยสัตว์ปีกเกือบทุกชนิดนะคะจะบินได้ อาหารของสัตว์ปีกนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกใบพืชหรือสัตว์ตัวเล็กๆนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าลักษณะของสัตว์ปีกจะมีปากนะคะค่อนข้างเล็กนั่นเองนะคะได้แก่อะไรบ้างเอ่ย ที่เป็นสัตว์ปีกพอได้ยินชื่อพี่มงเอ่ยแล้วหนึ่งก็คือไก่ถูกต้องค่ะสองอะไรเอ่ยเป็ดเก่งมากเลยค่ะสามก็คืออะไรคะ นกนั่นเองเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูประเภทที่2กันเลยนะคะ ประเภทที่2ของสัตว์บกนั่นก็คือสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะคะ สัตว์เลื้อยคลานก็คือจะมีลักษณะ นะคะ มีเท้า4เท้านะคะ หรือไม่มีเท้านะคะ จะเคลื่อนที่โดยการเลื้อยหรือคลานนั่นเองนะคะ นึกถึงสัตว์เลื้อยคลานเด็กๆนึกถึงอะไรเอ่ย เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ได้แก่ก็คือ จระเข้เต่าแล้วก็งูนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าจระเข้กับเต่ามีอะไรคะ มีเท้ากี่เท้าคะเด็กๆมีเท้าทั้งหมด4เท้า การเคลื่อนที่ของจระเข้กับเต่าก็จะใช้การคลานนั่นเองนะคะ แต่งูของเราดูในภาพแล้วมีขาไหมคะ ไม่มีขานะคะ ฉะนั้นงูก็จะมีการเคลื่อนที่โดยการเลื้อยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ประเภทสุดท้ายแล้ว ประเภทสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ก็คือจะมีน้ำนมนะคะ ไว้เลี้ยงดูลูกนั่นเองนะคะ โดยน้ำนมนี้นะคะ ก็คือจะพบในสัตว์ตัวเมียเท่านั้นนะคะ เด็กๆโดยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คือจะมีน้ำนมให้ลูกกินนั่นเองนะคะ แต่พอสัตว์ กลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโตขึ้นมา ก็จะกินอาหารที่แตกต่างกันไปนะคะ บางชนิดก็จะกินอะไรเอ่ย กินพืชผักผลไม้เป็นอาหารนะคะ บางชนิดก็จะกินเนื้อ สัตว์เป็นอาหารนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือ1มีอะไรคะ ช้าง ม้า แล้วก็อะไรคะ แล้วก็ลิงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเสือนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าช้างม้าลิงก็คือจะกินพวกพืชผักผลไม้เป็นอาหารใช่ไหมคะ แต่กลับกันเสือพอโตขึ้นมา เสือมีลักษณะค่อนข้างดุร้าย ก็จะกินเนื้อสัตว์เป็นอาหารนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาในเรื่องของสัตว์บกนะคะ พี่หมูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พี่หมูฝากการบ้านไว้นิดนึงนะคะ เด็กๆให้เด็กๆนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือนักคิดวิทยาศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ 23 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่หมูขอฝากเนื้อหาไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ